จะมีผิวที่แบบขาวได้ขนาดนี้นะคะ ไม่ได้ใช้โชคช่วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ จะมาใช้ให้ดูว่าใช้อะไร ที่ทำให้เราแบบขาวออร่าขนาดนี้โดยไม่ต้องพึ่งโชคช่วย ผิวแบบเนี้ยขาวขนาดเนี้ยมันใช่ผิวจริงเหรอพอกบีบีมาหรือเปล่าหรืออันนี้ไม่จริงนะคะ ทุกคนรู้ว่านี่คือผิวจริงของเรา คือเราขาวมาได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเราใช้สิ่งที่จะให้ทุกคนดูต่อไปนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าสีดำนะคะเดี๋ยวจะมาเช็ดให้ดูนะคะนี่ถูให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีบีบีไม่มีอะไรติดมานะคะ จะถูให้ดูอีกรอบ นี่ได้ยินเสียงปะเนี่ยถูให้ดูนะคะ ไม่มีคราบบีบีหรืออะไรติดออกมาเลยนะคะ แล้วก็เพื่อความชัวร์นะคะ เพื่อเห็นว่าเออเนี่ยคือมันเป็นความขาวที่แท้จริงนะคะ ก็จะมาเช็ดด้วยตัวนี้นะคะ เป็น cleansing water สำหรับใช้เช็ดเครื่องสำอางออกให้ดูนะคะว่าถ้าพอกตัวขาวมาเนี่ยยังไงอะเออใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยมันก็ต้องหลุดเนาะอันนี้เป็นลิปสติกนะคะเดี๋ยวจะทาเนี่ยลิปสติกเดี๋ยวจะเช็ดออกให้ดูว่าเนี่ยลิปมันหลุดจริงไหมนะคะ นะคะ จุ่ม cleansing แล้วก็เช็ดเห็นไหมคะว่าลิปสติกหลุดออกหมดเช็ดให้ดูสดๆเลยว่าเนี่ย อันนี้คือลิปสติกนะคะเช็ดออกไปแล้ว ให้ดูว่าเห็นไหมคะว่ามันเป็นความขาวที่มาจากผิวของเราจริงๆนะคะ มันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่เพราะว่าเราพอกบีบีหรือว่าทาอะไรให้ตัวขาวขึ้นนะคะแล้วก็นี่นะคะผ้าสีดำเช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ให้ดูให้ใกล้ๆ ไม่มีอะไรติดนะทุกคนเห็นปะแล้วก็จะมาใช้ให้ดูเลยว่าเนี่ยใช้ยังไงใช้ตัวไหนบ้างนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ โปรโมชั่นดีมากใครสนใจนะคะอยากทราบโปรโมชั่นทักแชทมาใน inbox สอบถามได้เลยอันดับแรกเราก็จะใช้ตัวสบู่ตัวนี้ก่อนนะคะ เป็นสบู่วิปครีมที่ดีที่สุดในโลก หน้าตาข้างในก็จะเป็นก้อนแบบนี้ อันนี้เป็นก้อนที่ใช้อยู่นะคะ แล้วเวลาใช้นะคะ ถ้าซื้อแบบเป็นโปรเซตไปมันจะได้ถุงทำฟองแบบนี้ด้วยนะคะ เอาไปใช้ตีฟองนะคะ วิธีใช้ง่ายๆ เราเอาสบู่ใส่เข้าไปในถุงทำฟองนะคะ เสร็จแล้วก็จุ่มน้ำค่ะ จุ่มน้ำนะคะ สบู่ของเราใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ แล้วก็ใช้มือตีฟองแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พอได้ฟองแบบฟองเขาจะเป็นฟองแบบเนื้อวิปครีมอะค่ะจริง เสร็จแล้วก็ฟอกลงไปบนแขนเลยค่ะ ไม่เสียเวลาทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีเวลาใช้นะคะ ฟอกถ้าใช้กับหน้าประมาณสัก สามสิบวิก็พอนะคะ ถ้าได้สบู่ของเราอะสารสกัดแน่นแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะเนี่ยค่ะ ฟองเขาจะแบบวิบแบบละเอียดเป็นแบบหืมให้ดูใกล้ๆอะ แล้วก็ฟอกทิ้งไว้อย่างเงี้ยห้าถึงสิบนาทีแล้วก็ค่อยล้างออกนะคะ ผิวจะกระจ่างใสขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ระดับแล้วแต่สามารถแบบ ฟอกได้ทั้งผิวหน้า ผิวกายนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาล้างออก อันนี้นะคะก็จะเป็นสบู่ที่ฟอกไว้ประมาณ ห้าหก นาทีนะคะเดี๋ยวติ๊กจะมาล้างออกให้ดูเนาะ ก็จะล้างให้สะอาด สบู่ของเราจะทำให้ผิวแบบขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ นุ่มขึ้นเนียนขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะดูใสนุ่มชุ่มชื่นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ จริงๆอ่ะ เวลาเราอาบเสร็จเนี่ย เราสามารถใช้เนี่ยผิวเปียกๆเนี่ยสามารถใช้ออยล์น้ำนมต่อได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้จะให้ดูเพื่อความแบบชัดเจนว่า หลังจากฟอกเสร็จมันจะขาวใสขึ้นประมาณระดับหนึ่งนะคะ บางคนก็ขึ้นสองระดับนะ เห็นปะเห็นปะจะดูขาวกระจ่างใสกว่าแบบข้างหนึ่งเราก็ไม่ได้กัดผิวนะคะ มันจะทำให้แบบเนี่ย เห็นปะ ข้างนี้คือข้างที่ใช้นะคะ เห็นปะคะดูข้างที่ใช้ว่ามันจะดูแบบใสกว่าข้างบนของเนี่ยมันใช้ทุกวันอะมันจะไม่เห็นความแตกต่างเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันใช้ทุกวันเนาะ มันจะทำแบบเนี่ยเห็นแต่ก็เห็นนะ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ มันก็เห็น เออ ใช้ทุกวันมันก็เห็น เห็นไหมคะ มันจะดูแบบขาวกระจ่างใสกว่าข้างที่ไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าคนที่แบบเพิ่งมาใช้ใหม่ๆ หรือว่าลูกค้าแบบที่เพิ่งใช้ได้ไม่นานอะมันจะเห็นชัดกว่านะ อันนี้คือมาใช้เรียวๆแบบสดๆเรียวๆให้ดูแบบเอ้ยมันดูมันขาวมันใสแบบเห็นเส้นเลือดอะเห็นเส้นเลือดปะ เนี่ยให้ดูเห็นจนเห็นเส้นเลือดหลังจากฟอกเสร็จปุ๊บนี่คือแบบขาวใสใสกว่าหน้าอีกดูดีขาวกว่าหน้าด้วยอ่ะนะคะแล้วต่อไปนะคะนี่ก็จะมาใช้ตัวนี้ถ้าถ้าใครสั่งเซ็ตโปรโมชั่นอ่ะแล้วโอนเงินอ่ะมันจะได้ออยน้ำนมตัวนี้ไปทดลองใช้ฟรีในช่วงนี้นะคะก็จะใช้ตัวนี้ให้ดูด้วยง่ายมาก นะคะก็จะหยดลงไปบนผิวเลยแบบนี้นะคะ มันจะเป็น oil oil แบบ oil เนื้อเป็นเนื้อ oil อย่างเงี้ยจริงๆอ่ะฟอกสบู่เสร็จตัวยังเปียกๆก็คือเทลงไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะพอเรานวดด้วย oil น้ำนมเนี่ยทั่วทั้งตัวให้ดูจะได้เห็นชัดเจนเห็นไหมคะพอมันโดนน้ำมันจะกลายเป็นเนื้อเป็นเป็นน้ำนมพอมันโดนน้ำมันจะกลายเป็นน้ำนมขาวๆแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็เนี่ยนวดให้เขาเข้าผิวนิดนึงนะคะ อุ้ยขาวเห็นปะข้างนี้คือแบบเห็นเลยว่าขาวแบบขาวกว่าข้างนี้เสียดายเสร็จแล้วนะคะพอเรานวดนวดนวด oil น้ำนมวิซีตัวนี้เสร็จเราก็แค่ล้างน้ำเปล่าค่ะแล้วก็เสร็จขั้นตอนในการอาบน้ำละ ออยน้ำนมเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ผิวจะนุ่มแล้วก็เนียนให้ดูเห็นไหมคะพอเช็ดออยน้ำนมออกแล้วผิวจะดูแบบเมื่อกี้ตอนแรกใช้แค่สบู่มันจะดูใสใช่ไหมคะแต่พอแบบใช้ออยน้ำนมมันจะดูเนียนมันดูเนียนอะเออผิวมันดูกระเบื้องเคลือบมากคือแบบมันสวยอะผิวมันสวยอะเออมันไม่ได้แค่ใสมันไม่ใช่แค่ขาวแต่ผิวมันสวยผิวสวยแล้วให้ดูนะคะเนี่ยหลังจากใช้สบู่หลังจากใช้สบู่แล้วก็ออยน้ำนมตัวนี้ถ้าใครสั่งตัวเซ็ตโปรโมชั่นแล้วแบบโอนเงินอะได้ตัวนี้ไปฟรีฟรีนะเออเห็นปะเห็นเห็นไหมคะพอใช้สบู่กับออยน้ำนมคู่กันน้องพอมันบวกกันเข้าไปมันทำให้ผิวเหมือนกระเบื้องเคลือบมันทำให้ผิวดูสวยเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผิวสวยจังเนี่ยแหละคือแบบเนี้ยเห็นปะ ขั้นตอนต่อไปก็มาใช้สองตัวนี้นะคะก็คือครีมกับเซรั่มเซรั่มเราผสมผงอาบูตินไว้แล้วนะคะแล้วก็แค่ เปิดครีมออกมาเนื้อครีมทานิดเดียวนะคะเพราะว่าเนื้อครีมค่อนข้างแบบจะเข้มข้นไม่ต้องอะไรเยอะ เนี่ยค่ะ นิดเดียวก็ทั่วแล้วค่ะสารสกัดแบบครีมเราเข้มข้นไม่จำเป็นต้องโบกหนาๆนะคะทาให้ทั่วเขาก็ซึมลงผิวเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยค่ะเอาครีมผสมกับเซรั่มอัตราส่วนจะหนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่าเทเซรั่มเยอะกว่านิดหน่อยก็ได้ถ้าอยากให้แบบ ทาง่ายๆเห็นไหมคะก็ผสมสองอย่างนี้ลงไปจากนั้นก็เอามือ warm ให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแค่นี้เองค่ะเราก็จะได้เนื้อครีมกับเซรั่มจากนั้นก็ทาค่ะทาให้ทั่วครีมของเรานะถ้า test บนหน้าเราไม่แพ้ทาหน้าได้นะคะใครที่จะอยากใช้กับหน้าให้ test ก่อนให้ test ก่อนนะคะตัวครีมจะไม่ผสมสารกันแดดนะคะเพราะว่าสารกันแดดมันจะไปบล็อกชั้นผิวทำให้ครีมซึมเข้าไปในผิวได้ไม่หมดฉะนั้นเลยไม่ใส่ให้หากันแดดมาทาทับทีหลังเอานะคะตัวครีมกับเซรั่มเนี่ยสามารถผสมกันแล้วทาจุดที่มีปัญหาได้เช่นต้นลายมีรอยสิวรอยยุงกัดรอยแมลงรอยจุดด่างดำตามตัวอะไรเงี้ยคือแก้ได้หมดนะคะรอยแตกลายก็แก้ได้นะคะใครมีปัญหาเรื่องแบบจักระลงจักระแลดำก็คือลามไปทาจักระแลได้เลยเนี่ยเห็นปะ คือทาได้ทาได้ยันจักระแลขาวยันจักระแลไม่ต้องไปซื้อครีมจักระแลขาวมาทาเพิ่มนะคะจบ step ความขาวมีแค่นี้ใช้แค่นี้ง่ายมากเห็นไหมถ้ากลางวันก็คือแค่ทากันแดดแค่นั้นเองแค่นี้ก็ขาวใสขึ้นตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีโปรโมชั่นอยู่ใครอยากได้โปรโมชั่นนะคะ ทัก inbox มาเลยนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่วันนี้ลองเปิดใจใช้ดูก่อนนะคะเนี่ยเซตหนึ่งอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยยินดีคืนเงินนะคะเพราะว่าเรามั่นใจในการใส่สารสกัดลงไปในสินค้ามากเพราะว่ามันใส่จะตามจริงที่เคลมเลยนะมันดีจริงๆเออบอกแค่นี้ว่ามันดีจริงๆนะคะเนี่ยให้ดูคือแบบขาวมากแม่